สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เรามีมือของผู้หญิงอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ พร้อมกับคำถาม ที่ได้ถามเอาไว้นะครับ ก็คือเรื่องของงานจะดีไหม การเงินจะดีไหม มีอะไรต้องระวังจะสะดุดปีไหน โกยปีไหน สุขภาพมีอะไรต้องระวังไหม แล้วก็ความรักคู่ครองจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เรามาดูกัน สำหรับพื้นฐานนะมือนี้ สิ่งที่เห็นก่อนเลยคือภาพรวมนะครับของมือนี้เป็นอย่างไรบ้าง อ่า ภาพรวมในมือนะครับ จะเห็นนะครับว่าทรงมือเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนใบพายเนาะเนื่องจาก ต้นมือแคบนะครับ ปลายมือกว้างเนาะ ตรงนี้ นะครับ ต้นมือแคบปลายมือกว้างแบบนี้นะครับ ลักษณะทรงใบพาย แล้วก็ ในตัวเนี้ยยังมีลักษณะของข้อนิ้วนะที่ค่อนข้างจะโตนะครับ ไม่ได้โตอย่างเด่นชัดนะ แต่ก็มีความโตรู้สึกได้นะครับว่ามันโต ตรงเนี้ยรวมไปถึงมีเส้นเอ็นเกิดขึ้นตรงนี้ ก็เป็นลักษณะของมือปรัชญานะครับที่มาผสมกัน ทั้งสองลักษณะนะก็คือมือใบพายแล้วก็มือปรัชญา บอกถึงว่าพื้นฐานเจ้าของมือนะครับ จะเป็นคนที่ ชอบคิดชอบทำชอบสร้างนะ แล้วก็ มักจะอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ครับ จะต้องมีการสร้างสรรค์หรือว่าการทำงานอยู่เสมอๆ รวมไปถึงในเรื่องของความคิดนะ ก็มักจะเป็นคนที่มีความคิดค่อนข้างจะละเอียดลึกซึ้งนะครับ มีมุมมองที่แปลกๆ ก็คือมักจะเป็นมุมมองที่คนทั่วไปจะคาดไม่ถึงนะครับ แล้วก็จะมีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองค่อนข้างมาก มีการเปลี่ยนแปลงได้ยากนะครับ ก่อนจะเชื่อถืออะไรก็ต้องทดสอบทดลองพิสูจน์ก่อนจึงจะเชื่อนะครับ อันนี้ก็คือพื้นฐานของมือนี้เนาะ จุดต่อไปนะครับที่เห็นก็คือ ตัวของนิ้วนะครับ จะมีความห่างกันทั้งหมดเลย ไม่ชิดกันเลย ตรงจุดนี้นะบอกถึงว่าเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่ มีความคิดความเป็นอิสระในตัวเองนะ อ่าไม่ยึดติดกับกรอบหรือรูปแบบที่มีอยู่นะครับ นอกจากนี้เองนะสังเกตนะครับว่าเล็บในมือเนี่ยจะสั้นเล็กนะ คนที่เล็บในมือเนี่ยสั้นเล็กจะบอกถึงว่าลักษณะของ อารมณ์ความคิดสมาธิเนี่ยมักจะสั้นนะครับ จดจ่อกับอะไรนานๆไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะ มีความหวั่นไหวง่าย เปลี่ยนแปลงได้บ่อย อ่าต่อไปเราไปดูหน้ามือนะครับ สำหรับหน้ามือในมือนี้นะ สิ่งที่เห็นคือ ตัวของฝ่ามือนะครับ ยาวกว่าตัวนิ้วมืออย่างเด่นชัดเลยนะ บอกถึงว่าเจ้าของมือนะครับ จะเป็นคนที่ชอบลงมือทำชอบลงมือปฏิบัติเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นในกระบวนการคิดการวิเคราะห์เนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปครับ ส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่เชื่อในสัญชาตญาณค่อนข้างมากนะครับ มักจะทำอะไรตามสัญชาตญาณ นอกจากนี้นะครับจะสังเกตนะนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้เนี่ยก็มีความห่างดีนะครับ จุดนี้บอกถึงเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะครับ สามารถดูแลตัวเองได้นะ แล้วก็ตัวของนิ้วก้อยนะครับ จะเสมอกับนิ้วนางอ่าจุดนี้ก็บอกถึงว่าจะเป็นคนที่ มีความฉลาดมีไหวพริบในการเอาตัวรอดในการอยู่กับสังคมนะครับ รู้จักเจรจาสื่อสารหาประโยชน์จากสังคมได้ดีนะ นอกจากนี้ถ้าสังเกตนะครับ นิ้วนางกับนิ้วชี้นะ จะเห็นได้ว่า นิ้วชี้เนี่ยมีความสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งคนที่นิ้วชี้สูงกว่านิ้วนางเล็กน้อยเนี่ยนะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาเปรียบใครนะ แต่ก็จะไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบในลักษณะนั้นเลย อืม โอเค ต่อไปก็คือ รายละเอียดนะครับในฝ่ามือนะ ของเนินเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเนินในมือนะครับ ซ้ายและขวาก็ถือว่าอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ต่างกันเลย ตรงจุดนี้จะบอกถึงว่า ตั้งแต่วัยเด็กไปจนอายุเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ความสมบูรณ์ของเนินเนี่ยก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ซึ่งความหมายเนินนะจะหมายถึงทักษะที่มีติดตัวของคนคนนั้นนะครับ ในส่วนของเส้นเองนะก็จะบอกถึงเรื่องราวในชีวิตนะที่จะเกิดขึ้น เส้นชีวิตเส้นใจ เส้นสมองต่างๆนะครับ ถือว่าคล้ายคลึงกันทั้งหมดนะ ไม่เปลี่ยนแปลงมาก ก็จะได้ว่ามีความเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปนะเราจะไปลงรายละเอียดในฝ่ามือนะว่าเราเห็นอะไร อ่าสำหรับในฝ่ามือนี้นะครับ ถ้าสังเกต เราจะลองเทียบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนินนะ เนินต่างๆ เราจะมาเทียบกันหมดจะเห็นนะครับว่า มีเนินอาทิตย์นะยุบ เนินเสายุบตรงนี้ ที่เหลือก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าจะเต็มอิ่มเต็มร้อยไหม อันนี้เดี๋ยวเรามาให้น้ำหนักกันอีกทีนึง เนินพฤหัสนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าเต็มสิบ เนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความทะเยอทะยานนะครับ การผลักดันพัฒนาชีวิตรวมไปถึง เรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ความรับผิดชอบต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ จุดต่อไปก็คือเนินเสาร์ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของความอดทน ความละเอียดรอบคอบ ความสันโดษ ความใส่ใจนะ การคิดคำนึงถึงคนรอบข้างต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเนินเสาเองยุบแค่บริเวณนี้นะ เพราะฉะนั้นคุณภาพก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่ จุดต่อไปก็คือเนินอาทิตย์นะครับ เนินอาทิตย์จะเห็นได้ว่ามันยุบไปบ้างนะ แต่ว่าโดยพื้นฐานเนินอาทิตย์อ่ะ จะไม่สูงเท่าเนินอื่นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของเนินอาทิตย์นี้ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ อยู่ที่แปดนะ เนินอาทิตย์จะเป็นเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง โชคลาภ โอกาสที่จะได้มานะครับ รวมไปถึงความน่าเชื่อถือหรือการยอมรับด้วย ต่อไปก็คือเนินพุธนะครับ เนินพุธนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อ่า ไม่ยุบแต่ก็ไม่ได้สูง ตรงนี้จะบอกถึงว่าเจ้าของมือจะเป็นคนที่มีไหวพริบ นะครับ ไหวพริบปฏิภาณ ความฉลาดเฉลียว การรู้จักพูด รู้จักคุย รู้จักติดต่อธุรกิจตรงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ จุดต่อไปก็คือเนินอังคารสูง ตรงนี้ไม่สูงมากนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะ ดังนั้นนะครับ เจ้าของมือเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง ความมานะพยายามนะ บากบั่นในการทำงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต่อไปคือเนินอังคารต่ำนะครับ ตรงนี้ ก็มีความสูงที่ใช้ได้ อ่า ไม่สูงไปไม่ต่ำไปตรงนี้ ก็บอกถึงว่าเป็นคนที่มีความกล้านะครับ กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ กล้าที่แสดงออกในระดับที่ดีนะ จุดต่อไปก็คือเนินจันทร์นะครับ เป็นเรื่องของ จินตนาการนะครับ จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์ที่ต้องใช้เหตุผลลงรายละเอียดเยอะๆนะ เป็นเรื่องของเหตุและผลด้วยนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือเนินศุกร์ เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย ความรัก ความสัมพันธ์ในครอบครัว เนินศุกร์ก็กว้างดีนะครับ แต่ว่าตัวของเนินเองนะ จะมียุบไปบ้างเล็กน้อย อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ โดยรวมๆนะครับ มือนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดถึง แปดจุดห้า เนาะ ก็ถือว่าเนินมีความสมบูรณ์ดีนะครับ ต่อไปนะครับก็คือตัวของ เส้นในมือนะ เราจะมาดูนะครับ ดูให้คุณภาพพร้อมอ่านเส้นไปให้จบทีเดียวเลยเนาะ สำหรับเส้นในมือนะ จุดแรกนะก็คือเส้นชีวิตนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตเนี่ยจะเกิดจากเส้นสมองนะ มีเส้นสมองลากมาก่อนในลักษณะนี้ แล้วก็มีเส้นชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ในตอนต้นเส้นนะก็จะมีเครื่องหมายเกาะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีเส้นลากลงมานะครับ อ่า แบบนี้ ตรงจุดนี้เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน สำหรับจุดที่เห็นนะครับ สามารถอธิบายอะไรได้บ้างกับเจ้าของมือนี้ หนึ่งเลยนะครับ เส้นชีวิตเกิดขึ้น ชิดเนินพฤหัสถึงเนินพฤหัสแล้วก็มีเส้นตั้งขึ้นตรงนี้ บอกได้ว่าเจ้าของมือครับเป็นคนที่มีพื้นฐานของความคิดที่อยากจะผลักดันพัฒนาถีบตัวเองให้สูงขึ้นอยู่เสมอๆอ่าเรียกได้ว่ามีพื้นฐานครับมีเท่าไหร่จะต้องทำให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ที่เคยมีมาอยู่เสมอๆนะครับ นอกจากนี้เองนะในตอนต้นชีวิตหรือว่าวัยเด็กเนี่ยบอกถึงว่าต้องมี ความลำบากปัญหาอุปสรรคนะครับซึ่งอาจจะมาได้จากสามทางนะก็คือครอบครัวไม่อบอุ่นก็ได้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงก็ได้หรือว่าฐานะทางการเงินไม่ไม่ดีก็ได้นะครับ นอกจากนี้เองนะเรื่องของ การใช้ชีวิตนะครับ พ้นวัยเด็กมาแล้วมันก็จะดีเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตามสภาพนะครับ จนกระทั่งถึงช่วงที่มีเกาะนะ เครื่องหมายสามเหลี่ยมหรือเกาะเนี่ยเกิดขึ้นตรงนี้ก็จะบอกถึงว่าการใช้ชีวิตเขาอ่ะจะมีสภาวะความลำบากนะในแง่ไหนนะครับในแง่ของการใช้จ่าย อาจจะใช้จ่ายได้ไม่เต็มที่หรือว่าเอาเงินมาซื้อหาความสุขได้ไม่เต็มที่ครับต้องใช้จ่ายแบบอดออมประหยัดประมาณนั้นนะครับ อ่า ทีนี้ นอกจากนี้เองนะครับเครื่องหมายเกาะตรงนี้ยังหมายถึงเรื่องของสุขภาพก็ได้นะครับซึ่งถ้ามองเป็นอวัยวะเนี่ยก็สามารถมองได้ถึงบริเวณหน้าอกหน้าท้อง รวมไปถึงช่วงอวัยวะเพศแล้วก็ ขานะครับ ก็จะสัมพันธ์ใกล้ๆกันอยู่ ในจุดนี้นะครับ มันก็จะบอกเป็นภาพกว้างๆนะว่าในส่วนต่างๆเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดความไม่ ไม่สมบูรณ์นะครับเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น ถ้าใครมีเกาะใหญ่ๆแบบนี้ก็ควรจะนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับไม่ว่าจะเป็นการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายนะควร ทำให้มันเหมาะสมนะครับรวมไปถึง หากใครนะครับสามารถตรวจเช็คสุขภาพได้ทุกปีก็ควรจะตรวจเช็คเป็นพิเศษอีกนิดนึง สำหรับภาพโดยรวมนะครับของเส้นในมือนี้นะก็จัดให้อยู่ที่แปดนะครับอ่า ต่อไปนะคือเรื่องของเส้นสมองสำหรับเส้นสมองนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเส้นสมองเนี่ยมันชิดกับเนินพฤหัสหรือว่าใกล้เนินพฤหัสมากนะ จุดนี้ก็บอกถึงการคิดของเขานะครับจะเป็นคนที่คิดอะไรนะครับ มันจะมีความ ทะเยอทะยานความอยากจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอรวมไปถึงนะ เส้นสมองที่มีลักษณะตรงยาวแบบนี้นะครับมาจนถึงเนินอังคารแล้วก็เนินจันทร์เนี่ยอังคารสูงกับเนินจันทร์ตรงบริเวณนี้ จะเป็นเส้นสมองที่ดีนะครับดีในแง่ไหนนะครับเป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะครับรวมไปถึงความละเอียดรอบคอบความใส่ใจต่างๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย แต่ว่านะครับตอนต้นเส้นเนี่ยจะมีเกาะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นในจุดนี้ เส้นสมองก็จะอยู่ที่เก้านะครับก็จะไม่ได้เต็ม ต่อไปนะครับคือเส้นใจอ่ะสำหรับเส้นใจนะตอนต้นเส้นจะมีลักษณะเหมือนเกาะเนาะเกาะเล็กๆเกิดขึ้นหลายๆเส้นเป็นเครื่องหมายลูกโซ่นะครับ แล้วก็หยุดนะครับแล้วก็เป็นเส้นไปแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ ในลักษณะนี้นะครับอ่า บอกถึงว่าเรื่องของจิตใจของเจ้าของมือนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสภาวะ ความมั่นคงของจิตใจเนี่ย ก็จะลดลงไปความสมบูรณ์ก็จะมีไม่มากแล้วถ้าเกิดมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรขึ้นมากระทบนะครับ ก็มักจะสูญเสียนะสูญเสียความนิ่งความสงบไปได้ง่ายมีเรื่องให้เครียดกังวลง่ายนั่นเอง รวมไปถึงนะครับจะเห็นได้ว่า ตัวของเส้นใจเนี่ยมันก็ไปรวม กับเส้นที่มาตกช่องหมดเปลืองด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าของมือเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ใช้จ่ายอะไรตามใจนะครับหรือว่าอยากทำอะไรก็ทำตามใจของตัวเองนะแต่ในแง่ดีนะก็จะเป็นคนที่ มีความอดทนนะมีความอดทนมีความตั้งใจสูงนะครับแม้ว่าเจออะไรมีปัญหาอะไรจะล้มเหลวเขาก็จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้อยู่เสมอ นอกจากนี้เองปลายเส้นนะครับที่มาอยู่บนบริเวณเนินพฤหัสนะ ก็บอกถึงว่าเรื่องของความรับผิดชอบในมือนี้ ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าการ รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยเรื่องของความรับผิดชอบนะ เส้นใจในมือนี้นะครับก็จะให้อยู่ที่ แปดเนาะอ่าเหตุผลเพราะว่าเกาะมันไม่ใหญ่นะเพราะฉะนั้นการสูญเสียหรือว่า ความสมบูรณ์มันก็จะลดน้อยลงไปเล็กน้อย ต่อไปคือเส้นวาสนานะครับสำหรับเส้นวาสนาในมือนี้นะจะเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ มีเส้นวาสนาจากเนินจันทร์เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์กับ ตัวของเส้นอาทิตย์แล้วก็เส้นเสาร์นะที่มีอิทธิพลส่งมาถึงอ๋อขออภัยเส้นอาทิตย์กับเส้นพุธที่ส่งอิทธิพลถึงเส้นวาสนา เพราะฉะนั้นถ้ามองรวมๆนะครับ เรื่องของเส้นวาสนาคุณภาพเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแปดได้เพราะว่า เรื่องของการงานมีโอกาสนะมีคนสนับสนุนแม้ว่าจะต้องเหนื่อยยากหรือว่า ต้องมีความสัมพันธ์กับงานนั้นต้องควบคุมงานนั้นอยู่เสมอๆจะทิ้งไปไม่ได้นะครับแต่ว่า มันก็มีแง่ของเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามามีคนคอยช่วยเหลือคอยให้โอกาสอยู่ แล้วก็สามารถหาเงินได้คล่องนะครับรวมไปถึง โอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าเนี่ยมันก็มีค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากเส้นอิทธิพลจากเนินอาทิตย์เส้นอาทิตย์เส้นพุธเนาะ เพราะฉะนั้นเส้นวาสนาในเนินนี้ก็จะให้อยู่ที่แปดนะครับอ่า เฉลี่ยแล้วนะสำหรับเส้นในมือก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า เนาะ ภาพรวมๆในมือนี้นะครับก็ถือว่าทั้งเนินทั้งเส้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ เพราะฉะนั้น ถ้ามองในภาพรวมๆนะครับการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมก็ถือว่าอยู่ในสังคมที่ สบายๆนะไม่ลำบาก อ่า ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูเนาะ คำถามที่น่าสนใจ ในมือเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับในมือนะครับจะถามเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการงานดีไหมนะการงานการเงินจะพ่วงที่จุดเดียวกันนะก็คือเส้นวาสนาเนาะไปดูกัน เส้นวาสนาในมือนี้เป็นอย่างไรนะครับ อ่าเส้นวาสนาในมือซ้ายเนาะจะเห็นนะว่า ตัวของเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับโดยพื้นฐาน แล้วก็จะมีเส้นวาสนาเนินจันทร์เข้ามาสัมผัสตรงนี้ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอิทธิพลจากเส้นอาทิตย์ขึ้นมาด้วย เส้นพุธด้วยอ่า อันนี้คือมือซ้ายนะเดี๋ยวเราไปดูมือขวา โอเคสำหรับมือขวานะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับเส้น วาสนาเกิดจากเส้นชีวิตเหมือนกัน แล้วก็จะมีเส้น มาจากเนินจันทร์ด้วยนะ สัมพันธ์กันแบบนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในมือขวานะ โอเคทั้งซ้ายและขวาเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ดูซ้ายและขวานะอ่าซ้ายอย่างนี้ขวาเป็นยังไง สำหรับมือขวาเส้นอิทธิพลนะจะไม่เด่นเท่ามือซ้ายนะครับแต่ก็มีอยู่ อ่าในจุดนี้ ภาพรวมๆก็บอกได้ว่านะครับ เรื่องของการงานเนี่ยถือว่าเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าผลตอบแทนหรือว่าการเงินรายได้เนี่ยก็ถือว่าสบายใจนะครับ สบายใจตรงที่มีรายได้ที่ดีนะอ่ามีรายได้ที่ดีสบายใจถึงใจผ่านเส้นใจไปได้ แต่ว่าเนื้องานต้องเหนื่อยหน่อยในภาพรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเนาะ คำถามต่อไปนะครับก็คือ มีอะไรต้องระวังบ้าง ปีไหนสะดุด ปีไหนโกยนะครับ โอเค เราลองมาดูตรง มือขวาก่อนเนาะ จะเห็นนะครับในช่วงปัจจุบันก็คือ สามสิบเก้า ไปแล้วเนาะ สามสิบเก้า เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีเส้นอาทิตย์เส้นพุธเส้นวาสนาเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าไม่มีเส้นตัดเลย เพราะฉะนั้นช่วงที่ต้องระวังหรือว่าช่วงที่สะดุดเนี่ยไม่มีละ ช่วงโกยนะครับ ก็ในมือขวานะจะเห็นที่ช่วงอายุประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ ก็มีโอกาสยาวไปสัก สองสาม ปีนะครับ นะก็ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูมือซ้ายกัน โอเค ในมือซ้ายนะครับ สำหรับในมือซ้าย ปัจจุบัน สามสิบเก้า เนาะ เส้นที่เข้ามาตัดนะมีโอกาสนะครับ เส้นที่จะได้โกยนะ ก็จะมีอยู่ที่ประมาณช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด นะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบห้า อ่า เรียกได้ว่ายาวๆไปเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเห็นผลชัดประมาณปีเว้นปีนะ สี่สิบหนึ่ง สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด อ่ะ โกยไปเลยยาวๆ ห้าหก ปีโดยประมาณนะครับ ห้าถึงหก ปี ก็บอกได้ว่า ช่วงชีวิตนะครับ ที่จะมีโอกาสโกยได้ดีๆเนี่ยก็คือ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ขึ้นไปนะ โกยยาวๆเลย แล้วก็ ต้องบอกว่า เรื่องของจังหวะที่จะสะดุดเนี่ยไม่เห็นนะครับ ก็ถือว่าชีวิตค่อนข้างโอเคเลยนะ คำถามต่อไปนะครับก็คือ สุขภาพต้องระวังอะไรบ้างนะครับ เรื่องของสุขภาพนะ ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่า ตัวของ เส้นที่บอกไว้นะ ตอนแรกนะ ก็จะมีช่วงของอวัยวะหน้าอกท้อง รวมไปถึงอวัยวะเพศ จนไปถึงต้นขาเนี่ย ก็ถือว่ามีโอกาสนะจะเจ็บป่วยในส่วนต่างๆนี้ได้มากนะ โอเค แล้วก็คำถามต่อไปนะครับ เรื่องของ คู่ครองจะเป็นอย่างไรบ้าง คู่ครอง สำหรับเรื่องของคู่ครองนะครับ ก็ต้องไปดูในเรื่องของ เส้น คู่ครอง เส้นเรื่องคู่นะ เส้นคุ้มกัน รวมไปถึงเส้นคู่นะครับ สามเส้นเป็นหลัก อ่า นอกจากนี้เองนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะ ก็คือเรื่องของเส้นใจนะ จะเห็นนะครับว่าเรื่องของจิตใจในมือนี้นะ มีเรื่องมากระทบกระเทือนเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาเกิดความวิตกกังวลได้ง่าย อ่า เป็นพื้นฐานก่อนเนาะ จุดต่อมาก็คือ ตัวของเส้นคู่นะครับ เส้นเรื่องคู่ตรงเนี้ย ก็จะมีเส้นพุทธมาตัดเป็นลักษณะเหมือนโค้งลงมาตรงนี้ ก็จะบอกว่าเรื่องของคู่ครองความรักนะ ถ้าเกิดมีขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มักจะขัด ขัดกับความรู้สึกหรือว่าความคิดนะเรียกได้ว่ามีปัญหาขัดแย้งทางความคิดอยู่เสมอๆ อ่าอาจจะเป็นเรื่องเครียดๆเข้ามาได้ง่ายนะ จุดต่อไปนะครับคือเส้นเรื่องคู่อ๋อเส้นคู่เนาะเส้นคู่เนี่ยก็จะเกิดจากเส้นนะครับที่ลากมาจากเนินอังคารต่ำ แล้วก็เนินศุกร์ด้วยนะ เข้ามาสัมผัสเส้นชีวิตนะครับ ก็ประมาณนี้อ่า ทีนี้ ตอนนี้อายุสามสิบเก้า เป็นอย่างไรบ้าง จะเห็นได้ว่าโอกาสที่เขาจะมีคู่ครองหรือว่าคนเข้ามาพูดคุยชอบพอกันเนี่ย ก็จะเป็นในช่วงวัยเด็กนะครับก็ประมาณ สิบกว่าๆจนถึงยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดก็ประมาณนี้จะมีโอกาสที่คนจะเข้ามานะ แต่ตอนนี้อายุสามสิบเก้าไปแล้วเส้นคู่นะครับ พวกนี้เข้ามาไม่ถึงเส้นชีวิต บอกว่ายังไง บอกได้ว่านะครับก็มีโอกาสนะที่คนจะเข้ามา แต่ว่ามัน มันมีโอกาสน้อยเหลือเกินที่จะมาถึงหรือว่าตัดสินใจพูดคุยเรียนรู้กันประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือโดยสรุปรวมนะก็สามารถบอกได้ว่าเรื่องของคู่ครองคนรักณปัจจุบันเนี้ย โอกาสที่อยู่เฉยๆแล้วจะมีคนโคจรเข้ามาเจอกับเราเนี่ย ยากนะครับ ถ้าเกิดเรายังมีความต้องการหรือว่าคิดว่าเอออยากจะมีคนรักคู่ครองเนี่ยก็ต้องเปิดใจตัวเองให้กว้างนะแล้วก็ออกไปตามหาจะง่ายกว่า โอเคนะครับสำหรับการตอบคำถามทั้งหมดนะก็จะจบนะครับ แต่ว่ามีจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในมือขวานะครับซึ่งไปเจอ นะก็คือ ตรงบริเวณนี้นะครับ อ่า ลักษณะนี้อ่า ก็คือมีเส้นสี่เหลี่ยมนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นในลักษณะนี้ ซึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะ บริเวณนี้มันจะหมายถึงเรื่องเรื่องของการถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวคุ้มกัน ป้องกัน อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ต้องถูกกักกันอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงอายุที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบแปด โดยประมาณเนาะ ก็เลยอยากจะเตือนนะครับเจ้าของมือว่าถ้าเกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบแปด ไปแล้วนะครับ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ การงานเลย โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการกระทำผิด ที่มีโอกาสผิดกฎหมายหรือว่า สิ่งที่เรากระทำไปเนี่ยจะมีผลกระทบนะต่อผู้คนแล้วเกิด เรื่องการฟ้องร้องอะไรพวกนี้เกี่ยวกับกฎหมายมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายได้ง่ายนะครับ ทางที่ดีก็คือป้องกันไว้ก่อนก็คือตรวจสอบ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ละเอียดรอบคอบนะ ถ้าเกิดมันมีอะไรนะที่เราไปทำแล้วมันจะได้ค่าตอบแทนเยอะแต่ว่ามันมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของทุจริตพวกนี้ ก็อย่าไปยุ่งจะดีที่สุดนะครับ โอเคสำหรับมือนี้ก็จบแล้วนะครับมือของผู้หญิงอายุ สามสิบเก้า ปี ก็หวังนะครับว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับลายมือไปนะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ใครที่มีปัญหาสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอยากจะฝากเพื่อนๆครับกดแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะว่าทางช่อง Nurse and Navy ของเรานะครับจะมีการไลฟ์สดทุกเดือน ซึ่งในช่วงไลฟ์สดเนี่ยเราสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับใครที่มีปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็สามารถมาพูดคุยกันได้รวมไปถึง ยังหาทางออกไม่เจอมีคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจก็ลองมาพูดคุยกันโอเคสำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ